สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตรครบล่างอีกสูตรหนึ่งนะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนกันก่อนค่ะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไรสุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ อาจารย์ก็ เคยบอกไว้นะคะเมื่อ สองวันนี้นะสองวันที่ผ่านมาว่าอาจารย์จะเอาสูตรล่างมาให้ดูอีกสักสูตรหนึ่งนะคะ เหตุผลที่เอามาให้ดูเพราะว่าสูตรนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะที่ อาจารย์เฝ้าดูอยู่ตลอดเลยนะคะเพียงแต่ว่า ไม่ทราบว่าจะได้พบเจอไหมถ้าพบเจอก็จะลองดูที่ว่า เลขที่ได้มานั้นจะมีเลขที่เราเคยให้ไปไหมตรงกันหรือเปล่า นะคะ สูตรนี้ก็จะเข้ามาทั้งหมดนะคะสิบห้างวดติดแล้วนะสิบห้างวดติดนะคะเป็นสูตรครบล่างปรากฏว่าไปต่อนะคะลองมาดูกันนะคะ ในงวดแรกเลยนะงวดที่หนึ่งนะ ก็สองเก้านะคะ ก็เข้านะคะสองกับเก้า งวดที่สองนะคะเจ็ดสามก็มาที่เจ็ดกับสามนะคะหนึ่งเก้าก็เข้านะคะศูนย์ห้าห้าหกนะคะหนึ่งแปด อ่ะ หนึ่งสี่นะคะแล้วก็สี่ห้า เข้าหมดเลยนะคะหนึ่งเจ็ดนะ แล้วก็สองเก้าเจ็ดศูนย์ หกเก้านะคะเข้ามีทั้งหมดห้าตัวนะคะมีห้าตัวมาสองตัวนะคะ เป็นสูตรครบล่างนะ แล้วก็ งวดต่อมาก็เป็นสองสามนะคะสองสามนะก็อยู่ตรงนี้นะคะสองสามเจ็ดเก้า แล้วก็ เก้าศูนย์นะคะเมื่องวดที่แล้ว ลองมาดูตัวเลขของงวดนี้นะคะได้สองสามหกเจ็ดเก้านะคะ สองสามหกเจ็ดเก้าจะเห็นว่ามันแตกต่างจากสูตรที่เราเรียนไปทั้งหมด เออเป็นเป็นสิบสูตรนะคะสูตรล่างนะ เดี๋ยวดูแค่นี้ก่อนนะคะดูแค่วัน วันที่หนึ่งตุลานะคะตรงนี้นะ เอองวดที่เรารอคอยก็คืองวดวันที่หนึ่งตุลาหกสี่นะคะ อ่า เลขที่ได้ก็คือสองสามหกเจ็ดเก้านี่ตรงนี้นะคะ ส่วนที่เราเรียนกันมาทั้งหมดเลยนะคะที่มี ทั้งเด่นล่างหลักสิบล่างนะคะ เด่นล่างแบบสองตัวนะคะ มี เลขเจ็ดกับแปดนะคะ ที่เดินดีๆนะคะ เดินยาวมาเป็น ยี่สิบงวดอะไรคงจำกันได้นะคะ แล้วก็มีสี่กับห้านะคะ สองสูตรนี้ไม่ชนกันก็สมัยแรกๆที่เราเรียนก็สามารถเอาไขว้กันได้นะคะ แต่เราก็ต้องมาดูว่าตัวไหนมีกำลังอ่อนกำลังมาแรงนะคะ หลังจากที่เราเรียนกันแล้วเราก็จะเรียนที่สูตรเด่นล่างนะคะ หลายสูตรพอสมควรอีกนะคะ แล้วก็จะมีสูตรหลักสิบล่างนะคะ แล้วก็มีสูตรหลักหน่วยล่างที่เอาจับชนกันเนาะ แล้วก็จะมีสูตร ล่างนะคะ ที่เป็นสูตรแบบจับชนกันตรงๆเลยนะคะ มีอย่างละเก้าชุดนะคะ แล้วก็ชนกัน อาจารย์ก็สอนมาหลายสูตรมากๆเลยนะคะ ผลปรากฏว่าเลขที่เราได้ในงวดที่แล้วนะคะ จะเป็นเลขที่ชนกันมากที่สุดเลยก็คือเลขห้าหกนะคะ ตรงนี้นะคะ อาจารย์จะให้ดูนะ ตรง เลขตรงนี้นะคะ คือห้าหกกับหนึ่งหกนะคะ เฉพาะสองตัวนี้เท่านั้นนะคะ ก็คือห้าหก เลขห้าหกนะคะ ที่ เออเป็นเลขสวยของงวดนี้นะคะ งวด จากหลายๆสูตรนะคะ ที่เราทำกันมา แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัว ตัว ตัวกันเฉยๆนะคะ เพราะบางสูตรก็มีหลักสิบเหมือนกันนะ หลักสิบล่างที่ชนเลขหนึ่งก็หลายสูตรอยู่นะคะ แต่ก็จะแพ้เลขห้านะคะ ห้าจะมาแรงนะคะ ทีนี้เราลองมาดูสูตรนี้สิคะ เป็นสูตรครบล่างซึ่งเดินดีเหมือนกันนะคะ เราก็จะทิ้งยังทิ้งไม่ได้นะคะ เพราะว่า ก็เอามาดูต่อก่อนเนาะ มันได้เลขสอง สาม หก เจ็ด เก้านี้จะไม่มีทั้งเลขหนึ่งแล้วก็เลขห้าเลยนะคะ เห็นไหมเราก็เลยต้องมานั่งวิเคราะห์อีกต่อต่อไปอีกนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเลขห้าหกนี้ก็ไม่สามารถที่จะหาซื้อลอตเตอรี่ได้แล้วด้วยเนาะแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปทำอย่างอื่นใดได้ เพราะว่าเป็นเลขดังไปซะแล้วจริงไหมคะ อาจารย์ก็เลยลองเอาสูตรนี้มาให้คนที่ไม่สามารถจะไปหยิบจับเลขห้าหกได้นะคะ ลองมาดูสูตรนี้กันก่อนนะ เออสูตรก็จะมี เลข ที่อาจารย์บอกไปนะคะ คือสอง สาม หก เจ็ด เก้านี้นะ จะเป็นตัวเด่นในงวดนี้ จากการที่อาจารย์เอามาสังเกตดูนะคะ ก็มีดับหลายหลายท่านนะคะ ที่หลังจากที่ หวยใกล้จะออกแล้วก็ปล่อยมาจนครบหมดทุกอาจารย์แล้วนะคะ ก็มีชื่อที่เราคุ้นๆนะคะ ก็จะมี อย่างเช่น อ่ะของ ของเจ้าสัวนะคะ ล่างดับนะคะ ของเจ้าสัวคือเจ้าสัวพันล้านนะคะ อาจารย์ต้องขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะ เจ้าสัวพันล้านนะคะ ให้ดับมาที่หนึ่งนะคะ ส่วนเด่นนะคะ งวดนี้ก็จะเป็นสี่แปดเจ็ดเก้านะคะ แต่งวดที่แล้วของเจ้าสัวพันล้านนี่หลุดไปนะคะ หลุดอยู่นะเราต้องคอยดูก่อนนะคะว่างวดนี้จะเข้าต่อไหมนะคะ เอ่อเป็นเลขที่เจอเป็น เลขดับเกือบทั้งหมดเลยนะคะแต่อาจารย์ก็ไม่ทราบนะคะว่าจะมาต่อหรือว่าจะจะหลุดอยู่นะเพราะว่างวดที่แล้วหลุดนะคะหลังจากเดินดีๆมาหลายงวดเลยนะคะ อาจารย์ก็บันทึกไว้อยู่นะคะตรงนี้นะคะใน จิปาถะล่างของอาจารย์นะคะ หลุดแต่งวดที่แล้วคือหลุดนะคะแล้วก็จะมี ดับล่างของแอดนนซีอันนี้อาจารย์ก็ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่นะคะเพียงแต่ว่าจดเอาไว้มาให้ท่านผู้ชมและเพื่อนสมาชิกดูเฉยๆแล้วก็จะมีดับล่างของแอดกุ้งนะคะเป็นเลขแปดนะดับของแอดชนะพลอันนี้อาจารย์จะดูเป็นประจำนะคะงวดที่แล้วก็ดับอยู่นะงวดนี้ได้เลขแปด ดับล่างของแอดยาทิพย์นะคะดับศูนย์ นะคะล่างดับของนานานะคะดับเก้าแล้วก็ล่างดับของเทพบรรลือนะคะเลขเจ็ดนะแล้วก็จะมีของตรงนี้นะคะ ดับของ เอส เค อี นะคะเลขศูนย์นะคะแล้วก็ดับขาดล่างนะคะหรือคัดดาวนะคะก็คือเลขหนึ่งนะ เห็นไหมจะมีดับดับหลักทรงหลักสิบอะไรอาจารย์ก็ลองจดจดมาแต่ถ้าใคร เออไม่ไม่ชอบเลขดับก็ไม่ต้องดูนะคะมองผ่านๆไปเฉยๆอาจารย์เพียงแค่จดเออสถิติมาให้ดูไว้ก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นพอเราได้เลขเอ่อในงวดที่สิบหกเนี่ยนะคะที่จะมาต่อหรือเปล่าคือตรงนี้นะคะเราลองมาดูแต้มนะคะอาจารย์ก็สอนเลขแต้มไป เอ่อที่สองสูตรนะคะหวังว่าคงจำกันได้เนาะที่ชนที่ ที่หนึ่ง สี่ศูนย์อะไรนั่นนะคะเอ่ออันนั้นมันเลขหลายตัวนะคะคือเลขประมาณห้าตัวนะคะ ห้าหกตัวนะคะจับชนกันเนาะก็จะได้ชนที่ศูนย์กับหนึ่งนะคะสูตรนี้เป็นสูตรที่เก้าอันนี้เป็นสูตรใหม่นะคะของแต้มล่างนะคะงวดนี้ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งนี่ก็มีชนที่ศูนย์กับหนึ่งเหมือนกันนะคะ อันเก่าเราก็สองสูตรชนกันก็ได้ศูนย์หนึ่งนะ อันนี้สูตรใหม่นะคะสูตรอยู่ตรงนี้นะคะเราก็จะใช้แบบอาจารย์ให้ดูสูตรก่อนนะคะ งวดที่ออกเก้าศูนย์นะคะใช้หลักแสนนะเลขหนึ่งนะคะบวกหน่วยบนเลขสามเลขห้านะคะหน่วยบนเลขห้าแล้วก็บวกกับสามคงที่นะคะ เป็นแปดแล้วก็เป็นเก้านะคะได้เก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะหวยก็ออกเก้าศูนย์นะ เก้าบวกศูนย์ก็ได้อะไรคะได้สิบนะ ได้ศูนย์นะคะเอ้ยเก้าบวกศูนย์ได้เก้านะคะเก้าบวกศูนย์ได้เก้าก็คือได้แต้มเก้านะคะ ตรงนี้นะคะคือแต้มเก้านะคะก็คือเข้านะ แต่นี้งวดนี้นะคะ งวดนี้ก็จะเป็น หลักแสนเลขศูนย์นะคะบวกหน่วยบนเลขห้านะคะบวกสามคงที่ก็ได้แปดนะคะเดินต่อไปเลยนะคะเก้าศูนย์หนึ่งนะคะเป็นแต้มงวดนี้นะนะคะกับที่อาจารย์ยก ไปให้ดูแค่สองงวดนะคะก็มาต่อตรงนี้เลยนะคะมาใส่เป็นในงวดที่ แปดกับงวดที่เก้านี้นะคะเป็นกำลังเดินนะคะกำลังเดินนะคะเป็นสูตร เอ่อแต้มล่างแบบแค่สี่ตัวนะคะเลขน้อยตัวนะคะ นี่นะ แล้วหลังจากนั้นก็มาดูตรงกำลังวันหน่อยนะคะอาจารย์จะทำมาให้ดูนะคะ สรุปให้ดูเลยนะคะว่ากำลังวันนะคะงวดนี้ออกวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่หนึ่งตุลาคมนะคะเอ่อกำลังวันได้สามหกห้านะคะ ครั้งที่แล้วจะอธิบายไปว่าที่มีห้ากับหกนะคะก็ก็เป็นเลขนี้นะคะห้าหกก็สามารถมาได้ถึงสองตัวนะคะ ในอดีตเคยมาถึงสองตัวสี่งวดติดเลยนะคะ พอห้ากับหกไม่มีในสูตรนี้นะคะ ดูเป็นสูตรไปนะคะ เฉพาะสูตรครบล่างสูตรที่อาจารย์ให้ดูนี้จะไม่มีเลขห้านะคะ เราก็จะดูเป็นเลขสามกับเลขหกไปแบบนี้นะคะ ก็ยังมี เลขปฏิทินนะคะงวดที่แล้วก็เข้านะคะ งวดนี้เป็นศูนย์สองหกสามนะคะ ก็ยังมีเลขหกอยู่นะคะ เลขหกนะที่เราชอบนะ เลขหกแล้วก็ไปคู่กับห้าหกนะคะ ที่เราจัดไปในชุดแรกๆนั้นนะคะห้าหก เขยเหนือนะคะก็สามห้าเจ็ดเก้านะคะ อาจารย์ก็เอาห้ากับหกนี้มาจับคู่กันนะคะ ส่วนงวดนี้อาจารย์ต้องอาศัยของเขยเหนือเป็นเลขสามนะคะ เฉพาะเฉพาะคลิปนี้นะ สูตรเด่นตัวนี้นะ ถ้าเผื่อห้าหกมันไม่มาหรือว่า ใครก็ไม่สามารถจะไปเสี่ยงได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันเต็มหมดแล้วนะ ก็ลองมาดูเลข แบบ เออเขาเรียกอะไรคะ เลขแทนกันบ้างนะคะ เผื่อเราไม่แน่นะว่าตัวไหนจะมานะคะ เพราะหวยก็ยังไม่ออกอาจารย์ก็ไม่ทราบนะคะ ว่าจะออกเลขอะไรใช่ไหม ทีนี้หลักสิบล่างนะคะ ก็เป็นแบบ หลักสิบล่างงวดนี้ก็จะมีแบบคู่คี่นะคะ งวดนี้ได้เป็นเลขคี่นะ ได้เป็นเลขคี่เนี่ยก็มีห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสามนี่นะคะ เป็นเลขคี่ แล้วก็มีหลักสิบล่างบางสูตรนะคะ ก็มีหนึ่งสามห้า สองสามห้า หลายๆสูตรที่ชนกันก็จะชนที่เลขห้าเยอะนะคะ เรามามองตัวสำรองกันนะคะ ก็มีเลขสามเหมือนกันนะ อันนี้ก็มีเลขสามเลขสามนะคะ แล้วก็มีเด่นล่างแบบคู่คี่นะคะ ที่อาจารย์สอนไปหมดแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้นะ ตรงเลขคู่อาจารย์ก็จะชอบเป็นเลขหกนะคะ ส่วนเลขคี่ตรงนี้จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นสี่ตัวก็จะเป็นเก้าหนึ่งสามห้าที่อาจารย์บอกว่าเผื่อเก้าหนึ่งสามห้านี้มันจะหลุดไปนะคะ เลขห้าก็จะโผล่มานะคะ เพราะว่ามันชนที่ห้าหลายสูตรมากเลยนะคะ อันนี้ถ้าเกิดสูตรนี้ยังเข้าอยู่นะคะ ก็อาจจะเป็นเลขสามก็เป็นได้นะ นี่นะคะ จะมีตัวเด่นสามกับห้าก็จะมีสี่กับห้า ห้ากับศูนย์หลายสูตรอยู่นะคะ อาจารย์ก็จะไม่ยกตัวอย่างที่มีเลขห้ามาปะปนนะคะ จะเอาแค่มีสามกับห้าอันนี้ก็เป็นสามกับแปดนะคะ ก็เป็นเด่นสองตัวนะคะสองตัวมาได้หนึ่ง หนึ่งตัวอย่างนี้นะคะ และอันนี้สูตรสองสูตรชนกันนะคะ เลขสามห้าเก้านี้มาจากสองสูตรนะคะ อย่างละห้าตัวห้าตัวและชนกันจะได้สามห้าเก้านะคะ ที่อาจารย์คัดไปก็คือเลขห้านะคะ ที่ห้าหก ทีนี้สูตรนี้ที่เรากำลังเรียนอยู่นี้ไม่มีเลขห้านะคะ อาจารย์ก็จะย้ายมาเป็นเลขสามมากกว่าเลขเก้านะ เลขสามนะ เพราะว่าเลขเก้าถึงมีก็จะติดดับของ เอ่อแอดยาเอของแอดนานาอะไรแบบนี้นะคะ ลองทำตามแบบนี้ดูนะคะ เพื่อเผื่อที่เราจะวิเคราะห์หาเลขตัวเดียวนะคะ ของสูตรนี้นะจะได้ไม่ต้องเยอะใช่ไหมคะ เราจะไม่อยากได้เยอะนะ เพราะหลังจากที่เราดูครบหมดแล้วนะคะ ทั้งแต้มทั้งกำลังวันทั้งตัวเด่น เราก็ย้อนกลับมาดูที่สูตรเรานะคะ ที่เรา ดูงวดนี้นะคะ เป็น เลขที่ได้นะคะสอง สาม หก เจ็ด เก้านะคะเราลองเอาสอง สาม หก เจ็ด เก้านะคะนี่นะคะสอง สาม หก เจ็ด เก้าเป็นครบร่างนะคะมาจับเป็นคู่นะคะจะได้ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะสิบไปกลับก็จะเป็นทั้งหมดยี่สิบชุดนะคะอันนี้ยังไม่กลับนะคะ อันนี้ลองทำจับตามสูตรนี้ก่อนนะคะมีสอง สาม สอง หก สอง เจ็ด สอง เก้านี่อย่างที่อาจารย์จับให้ดูนะคะ แล้วก็มาตัดด้วยแต้มนะคะมาตัดด้วยแต้มก็จะ ได้ตามที่อาจารย์เขียนไว้ให้อย่างสอง สามนี่คือห้าแต้มไม่มีอย่างนี้นะคะตัดออกไปนะคะจะเหลือเลขที่ ยังคงอยู่ที่มีแต้มอยู่นะคะ แล้วมีวิธีการ ตัดด้วยแต้มอีกแบบหนึ่งนะคะแบบที่ว่าเราถ้าเราจะยืนหกนะคะที่หลักหน่วยนะหลักหน่วยนี้เพราะว่า ในในสูตร ในสูตรที่เป็นครบล่างของสูตรนี้นะคะ มีเลขหกอยู่ใช่ไหมคะก็คือเลขนี้นะอาจารย์วงกลมไปเลยนะคะคือเลขตัวนี้นะมีอยู่ เราก็ทำสูตรหลักหน่วยล่างได้เลขหกนะคะใช่ไหมคะชนกันหลายๆสูตรเป็นเลขหกแต่ไม่มีแค่เลขห้าเพราะฉะนั้นเราก็จะ เปลี่ยนแนวไปอีกต่อจากที่เราได้ไปแล้วนะคะห้า หกกับหนึ่ง หกนั้นนะเรามาดูตรงสูตรนี้ช่วยอีกสักตัวหนึ่งนะคะ นี่นะคะถ้าเราเอาหกมาจับกับแต้มนะเราก็จะได้เป็นสอง หกนะคะก็คือแต้มแปด สาม หกก็คือแต้มเก้า สี่ หกก็คือแต้มศูนย์นะคะแล้วห้า หกนะคะก็คือแต้มหนึ่ง ที่เราจับเอาไว้แล้วนะคะก็คือตัวนี้นะห้า หกเนี่ยแต่ว่าณวันนี้คือ เราไม่สามารถจะ จับเสี่ยงจับอะไรแล้วและแต่ว่าสมาชิกบางท่านก็คงจะมีครอบครองกันไว้เยอะแยะมากมายแล้วนะคะตรงนี้นะเพียงแค่ว่าเลขนี้จะไม่มีอยู่ในตัวครบล่างของสูตรนี้เท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะเลือกให้นะคะเป็นตัวที่อาจารย์จะเลือกของสูตรนี้ให้คือตัวสาม หกนี้นะคะ สาม หกนะเพราะว่า จะไม่ติดเลข ดับของใครเลยนะคะในนี้นะเนี่ยเห็นไหมคะจะไม่มีเลขสามกับเลขหกเลยนะคะ นะคะ อันนี้ยังมีดับนะคะดับสิบล่างนะคะยังมีเลขห้าติดอยู่นะคะส่วนเลขหกมีดับเป็นหลักสิบนะคะเพราะว่าอันนี้เราจะเอาไปเล่นเป็นหลักหน่วยอยู่แล้วนะคะก็เลยไม่ต้องเกี่ยวกันนะ นี่นะคะเพราะฉะนั้น ก็จะเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะคะจากสูตรนี้นะที่อาจารย์อธิบายไปทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย นะคะ คนที่ดูคลิปอาจารย์มาตั้งแต่เริ่มแรกๆเลยก็จะเข้าใจนะคะสมาชิกใหม่ก็จะไม่ค่อยเข้าใจอาจารย์ต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่า เอออาจารย์ไม่มีเวลาที่จะมาอธิบายอะไรเยอะแยะแล้วนะคะเรียนมาเยอะมากๆแล้วแล้วก็สรุปไปให้แล้วก็คือ เลขห้าหกกับหนึ่งหกนะคะตัวเด่นคือห้าหก ตัวกันคือเลขหนึ่งหกแต่นี้สำหรับ คลิปนี้นะคะอาจารย์ก็จะเพิ่มไปอีกแค่ตัวเดียวเองนะคะคือสามหกนะไม่ได้ไม่ได้เยอะอะไรนะคะอันนี้ก็อันนี้เพิ่มเข้ามานะคะ เผื่อสูตรนี้นะคะเดินต่อไปนะคะ ใช่ไหมคะ นี่มีทั้งหมด สามตัวนี้นะคะ สามชุดนี้นะเนี่ย ที่เป็นชุดล่างนะคะ เป็นห้าหกหนึ่งหกแล้วก็เพิ่มมาสามหกอีกตัวเดียวนะคะแต้มก็แต้มเก้านะคะยังอยู่ในแต้มนี้อยู่นะถึงจะไม่ได้แต้มชนของอันนี้ที่อาจารย์ทำให้เป็นสูตร อย่างละห้าตัวหกตัวอะไรนั่นชนกันจะได้แค่ศูนย์กับหนึ่งนะคะ แต่นี้เพิ่มมานะคะเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะ ตามสูตรนี้นะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีเลขหนึ่งกับเลขห้าจริงๆนะคะตรงนี้ เผื่อสูตรนี้จะเข้าต่อนะคะว่าถือสิบห้างวดนี้ก็ถือว่าเดินดีพอสมควรเนาะถ้าเผื่อเข้าต่อ อาจารย์ก็จะเอาสูตรนี้มาให้ดูต่ออีกนะคะ มีใครสงสัยอะไรไหมคะณเวลานี้เนาะแค่ ดูให้ดูแล้วก็ช่วยให้เพิ่มเติมอย่างที่อาจารย์เคยบอกไว้ว่าเออใครที่ยังไม่สามารถที่จะหยิบจับลอตเตอรี่เลขห้าหกหรือว่าหนึ่งหกล่างนะคะได้ก็มาดูสูตรนี้ดูนะคะ ไม่ดังด้วยนะคะเลขนี้นะยังไม่ดังนะ เผื่อจะมีโอกาสนะคะก็คือเลขสามหกนี่นะคะ ส่วนเจ็ดกับเก้านี้ก็ จับไปดูแล้วก็มีของนาแอดนานางวดที่แล้วก็ดับอยู่นะคะแล้วก็เทพบรรลือนะโอเคนะมันจะดับที่เก้ากับที่เลขเจ็ดนี่นะคะ ส่วนเลขสองนี่ก็ของนนทรีนะคะ หรือว่าใครจะจับแบบที่อาจารย์ให้ทำจับแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะไม่มีใครทราบหรอกนะคะว่าเลขจะออกอะไรเนาะนี่จะจับแบบเออเอาเอาหกมาเป็นตัวหลักก็ได้นะคะแล้วก็มาจับแต่เออมาจับดูกับ กับแต้มนะคะแต้มที่ได้นะ แต้มแปดแต้มเก้าแต้มศูนย์แต้มหนึ่งอันนี้น้อยตัวดีนะคะเอาทุกตัวเลยอย่างนี้ก็ได้นะคะแบบนี้นะ อันนี้สี่หกถ้ากลับเป็นหกสี่ก็ปีพศเลยนะคะเขาไม่มีอะไรแน่นอนนะคะเพียงแต่ถ้าเป็นเลขคู่กับคู่นี่ อาจารย์ก็ยังคิดว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะถ้าเป็นคี่คู่คี่คู่แบบนี้ก็ยังจะชอบมากกว่านะเพราะคี่คงที่ยาวมายังไม่หลุดเลยนะคะ แต่มันอาจจะหลุดงวดนี้ก็ได้เนาะไม่มีอะไรแน่นอนใครชอบเลขไหนก็จับเลขนั้นไปเลยนะคะอาจารย์ก็ฝากสูตรนี้ไว้ นะคะเป็นสูตรครบล่างตามต่อนะ ของงวดวันที่หนึ่งนะคะก็เดินดีเข้าทุกงวดเลยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะถ้ามีเวลาอาจารย์จะลงร้อยสิบหน่วยอย่างที่บอกไว้อีกสักสูตรหนึ่งนะคะก่อนจะปิดท้ายใน ใน งวดนี้นะคะงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะ ยังไงซะค่ะอาจารย์ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมและเพื่อนสมาชิกนะคะโชคดีนะคะสำหรับงวดนี้ เลือกตัวที่ใช่นะคะเลือกตัวที่ชอบไม่ว่าตัวไหนที่ท่านผู้ชมเลือกนะคะก็ขอให้มีโชคมีลาภกันนะคะ สวัสดีค่ะ